ที่จริงอืม
อืม
เนี่ยใช่เจ้าของหรือไม่
บักพริกเหี่ยใส่เจ้าของบัดนี้ แต่ก่อนเพิ่นยังบ่ทันเอาน่ะเพิ่นว่ายอมรับ
<laughs>
เพิ่นยอมรับ
ยอมรับอยู่
ยอมรับ ยอมรับอยู่ แต่บัด บัดทีนี้ความ ความจริงกับ อ่า สิ่งที่เฮ็ดมามัน มันบ่แม่นก็มีเนาะ <laughs> เจ้าได้ไปอยู่เมืองไทยแล้วถิ้มลูกว่าซั้นบ่ จั่งซั้นประมาณนี้นะ มี เห็นอยู่ แต่บ่เว้า สบายดีมินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
สวัสดีครับ สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า เมนูของเราปิ้งหมูสามชั้น
<laughs> ปิ้ง
คิดอยาก
ปิ้งทานเนาะ
แม่นปิ้งถ่านหอมหอม
สามชั้นจ้ำแจ่วนะครับ
แม่น
อืมจ้ำแจ่วจั่วๆกินข้าวเช้า
ง่ายง่าย กินง่ายง่าย กินง่ายง่ายแต่ก็อ้วนเดะ บ่แม่นว่าบ่อ้วนเดะ
<laughs> บ่อ้วนจั่งใดมันอัดเต็มอยู่กับนี่ล่ะ
มามากินข้าวนำกันเด้อจ้า
สามชั้นนี่ล่ะ อ่ะ
วันที่เก้าแล้วมื้อนี้ ใกล้จะครึ่งเดือนแล้ว เนาะ บ่โดนเนาะ คราวเดียวเนาะ
อย่าโอ้เอ้ลังเลใจนะครับ แต่ละมื้อเวลาสิ่งที่ไม่รอก็คือเวลานี่ล่ะ
แม่น
มันมันมันบ่ได้ได้ท่าเรา
แม่นแล้ว
เวลาบ่ได้ถอยหลังนะครับ มันไปเรื่อยๆ ความเฒ่าความแก่อยู่ข้างหน้า <laughs> อีกไม่กี่วันก็ถึง
อืม เฒ่าไปแต่ละมื้อ มื้อหนึ่งเฒ่าหน่อยหนึ่ง เฒ่าไป เฒ่าไปเทื่อละหน่อย <laughs>
อยู่ซื่อๆบ่ได้นะครับในมื้อหนึ่ง อยู่ซื่อๆเนี่ยมีแต่แนวเสีย มีแต่แนวเสีย เสีย เสียโดยที่ว่าบ่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมานะครับ ก็คือโอกาส เสียโอกาสนะครับผม เสียโอกาสหลายๆอย่างที่เราจะเสียไปกับเวลา แต่ว่าสิ่งที่เราได้กับเวลานะครับสิ่งที่เวลาผ่านมาผ่านไปนะครับสิ่งที่เราได้ก็มีคือกันบ่แม่นเสียอย่างเดียว
แม่น
สำหรับโอกาสก็บ่แม่นบ่แม่นมีอย่างเดียวแค่ว่าเรื่องการหาเงินหาคำเดะบ่แม่นเรื่องหาเงินหาทอง โอกาสที่เราควรจะไขว่คว้าไว้ โอกาสที่เราจะจับไว้ก็คือโอกาสที่ทำให้เรามีความสุขนั่นแหละ ความสุขแต่ละมื้อความสุขแต่ละชั่วโมงแต่ละนาทีเนี่ยมันมีความหมายนะครับ การใช้ชีวิตคือกันนะครับเฮ็ดให้เรามีความสุขคือจั่งจั่งซี้ เราก็ถือว่า โอ้ เราฉวยโอกาสแล้ว ซึ่งเรามา ทำสิ่งดีๆให้กันนะครับอยู่กันด้วยความมีความสุขนะครับ อย่าเสียโอกาสตรงนี้ เฮ็ดให้ทุกมื้อมีความสุข ถ้าเรา พลาดตรงนี้ไปเราก็อืมจะเอ้า กลับคืนมากันนะ วันที่แปด
อืม
แทนที่ว่าเราสิไป มีความสุขนั่นนี่เอาวันที่แปดขึ้นมามีความสุขกันนะบ่ได้นี่ครับเพราะว่าวันนี้วันที่เก้าแล้ว แล้วถ้าเราไม่ทำวันนี้ วันที่เก้า ผ่านไปวันที่สิบเราจะเอาโอกาสของวันที่เก้าเนี่ยมาเฮ็ดบ่ได้นะครับ ไปเรื่อยๆ มื้อนี้ มินตาก็มา นั่ง ดังไฟ
ดังไฟปิ้งเอามันจั่งหอม
ดังไฟปิ้ง <laughs> หมูสามชั้น
แม่น ถ้าเราเอา อั่น อบมันก็ได้คือกัน เออ
อบก็ได้กินง่าย
บ่ บ่ค่อยมัก
แบบวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับ
อืม
หรือว่าแบบอ่า ที่บ่ได้ต้องดังไฟเปิดแก๊ส ทอด ใส่น้ำมันจวดๆๆๆๆๆคราวเดียวก็ได้กิน
อั่น หม้ออบเจ้าเอา เอาไปถิ้มบ่
หือ
หม้ออบน่ะ คือบ่เห็นเนาะ
<laughs> อ้าว
<chuckles> มันไปโดนแล้ว
มันเป็น
ข้อยว่าเจ้าเอาไปถิ้มพู้นเดะ
หือ
บ่แม่นบ่
บ่ <laughs> เขาไปซ่อมใช้ติ น่าจะเขาไปซ่อมใช้ ฝามันจะอ่าเป็น เพหน่อยหนึ่ง มันมันก็เลยบ่คืนมา บ่ได้เฮ็ดบ่ค่อยได้เฮ็ดมันมันก็เลยบ่ได้ หัวซามันว่า มันสิเป็นจั่งใด
<chuckles> ข้อยยัง ข้อยว่ามัน มัน มันบ่ อั่น ยังอยู่อยู่ซั้นเดะ บ่ได้สังเกตเนาะ
<laughs>
ป้ายเป็นผู้เอา เอามาตั้งไว้ทางใต้พู้น
เขาไปซ่อมใช้น่ะ ที่จริงอืม
อืม
เหี่ยใส่เจ้าของแล้วบัดนี้
บักพริกเหี่ยใส่เจ้าของบัดนี้
<laughs>
โอ๊ย
กินข้าวนำกันแต่ละมื้อนะครับ ถ้าพี่น้อง เบิ่งคลิปของเราสองคนเนาะ ช่องสัมฤทธิ์รักต่างวัย มินตาสาวลาวรักต่างวัยสองช่อง ที่ ได้เห็นหลายที่สุดก็คือ การที่เรามานั่งกินข้าวเว้ากันเนาะอยู่ในช่องของ สัมฤทธิ์รักต่างวัย
แม่น
กินข้าวอยู่หม้องนี้ละนะครับ ที่เดิมแต่คนละเวลานะครับ
แม่น
คนละมื้อคนละเวลา แล้วก็มี เฮาจะ พากันไปหาเที่ยวหั้นเที่ยวนี่แหน่ไปเล่นหม้องหั้นหม้องนี้แหน่
ไปเบิ่งทุ่ง
อ่า
เบิ่งท่า เบิ่งท่าหยังเนาะ
อืม ถ่ายคลิปบรรยากาศมาสู่พี่น้องเบิ่งอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือ ถ้าสังเกตนะครับถ้าคิดตามผมเนาะ เอ๊ะกูอันมินตาเนี่ย เพิ่นอยู่นำกันดีเนาะ
อืม
แม่นบ่เพิ่นอยู่นำกันดีบ่บ่ปาขังกันจักเทื่อนะครับ
อืม
แล้วในในความจริงกับในคลิปเป็นจั่งซั้นบ่เฮ้ย
เป็นจั่งซั้นแหละ บ่ บ่ได้ปะกันจักเทื่อ
เราบ่ได้ปาข้างกัน
อยู่นำกันตลอด
เป็นเงาเนาะ
<chuckles>
ส่ำว่าเป็นเงาของกันเลย
แม่น แม่น
ไปไสไปแพ็กคู่ตลอดนะครับ
แม่น
อยู่นำกันกินนำกัน เป็นกำลังใจให้กันนะครับทั้งสองก้ำสองฝ่าย ต่างฝ่ายก็ต่างมีปัญหาแต่ว่าเราก็ ผ่านพ้นปัญหานั้นมาด้วยกันครับด้วยการ สู้นี่ครับใช้คำว่าสู้นี่ล่ะสู้มา
ปัญหาผู้ใดก็มีเบิดล่ะ
มีเบิดแต่ว่าเราอย่าเอาปัญหามาเป็น อ่าเรื่องอ่าที่หนึ่ง
อืม
อย่าเอาปัญหานั้นเพื่อมาทำลายชีวิตเรานะครับ
แม่น
เป็นกำลังใจทุกผู้ทุกคนคือกันนะครับผมให้กำลังใจเจ้าของนำ ลางคนก็สิถามว่าเอ้ามินตาบ่เมือยามบ้าน บ่คือยังโดนแล้วบ่เมือบ่ว่าซั่น
อืม
สิเมือยามบ้านมันมื้อใด
ยังบ่รู้ค่ะ
บ่ทันรู้เทื่อบ่บ่ทันมีกำหนดบ่ทันได้มีเวลาเนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อที่จะเมือจริงๆเนี่ยก็คือขาดบ่ได้คือมี เมือช่วงลูกปิดเทอม
แม่น
เพราะว่า คันแม่นเมือนี่ก็ ส่ำว่าบ่ได้ไปอยู่นำลูกนั่นล่ะบ่ได้อยู่นำลูก เพราะว่าลูกก็อยู่ นำอยู่นำผัวเก่าเนาะอยู่นำพ่อเขา เข้าโรงเรียนอยู่หั้นยังเป็นนักเรียนอยู่ อยู่ในยังวัยวัยนักเรียนเป็นนักเรียนอยู่ นะครับถ้าไปเสาร์อาทิตย์
อืม
ทางไปมาหาสู่กันมันก็ไกลเนาะสี่สิบกิโลจากบ้านเจ้าของ
สี่ สี่สิบกว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ขาละสองชั่วโมงกว่า
แต่ก่อนทางมันดี ไปมันก็บ่ยากบ่โดน อืม เว้าพื้นถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าผัว ผัวเอาเมียใหม่กับเมียเอาผัวใหม่
อืม
มันต่างกันเนาะซุมื้อนี้
อืม
คันเว้าแล้วก็เว้าให้มันแล้วซะ
เอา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 เลย
เนาะ คือคนเราซุมื้อนี้มันก็มีดีมีบ่ดีเนาะ แม่นบ่
แม่น ดีชั่วผสมกันไปนั่นล่ะ
อืม ดีชั่วผสมกันไป บางที เออ ผัว ผัวเอาเมียใหม่ เออ เพิ่นก็ อ่า ยอมรับ ต้อง อ่า ยอมรับลูกอิหยังของ อั่น ผู้ อ่า ผัวหั้นนะ แต่อันนี้แต่ก่อนเพิ่นยังบ่ทันเอาน่ะเพิ่นว่ายอมรับ
หือ
เพิ่นยอมรับ
ยอมรับอยู่
ยอมรับ ยอมรับอยู่ แต่บัด บัดทีนี้ความ ความจริงกับ อ่า สิ่งที่เฮ็ดมามัน มันบ่แม่น <chuckles> มันบ่แม่น มันปี้น มันปี้นกัน
คำเว้ากับการกระทำบ่คือกัน
แม่น คำเว้ากับ
เว้า เว้าไว้แบบหนึ่ง แล้วว่าเฮ็ดแบบหนึ่ง
แม่น แม่น มันต่างกัน
ก็คือตอนแรกก็สิว่าเจ้ายอมรับลูกข้อยได้บ่ ข้อยมีลูกเดะ ก็สิว่าซั้นล่ะเนาะ
แม่น
อ่า ต่าง ต่างฝ่ายก็ต่างว่ายอมรับกัน
แม่น
รับได้ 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 ก็คือ อันนั้นคือคำเว้าเนาะครับเนาะ
แม่น
รับได้
คำเว้า บัดนี้เบิ่ง โอ๊ย มันบ่แม่น มันบ่ใช่เลย แล้วก็บัดนี้ส่วน ส่วนของ อั่น เจ้าเนาะ มันก็กับอันนั้นมันก็คนละอย่างเนาะ
คนละอย่าง
คนละแบบคนละอย่าง
ข้อยยอมรับ นั่น ลูกเจ้าได้บ่
แม่น ยอมรับ
ยอมรับ แล้วบัดนี้เป็นมิตรกันไหม ก็คือ แบบว่าเป็นรับแบบลูกแบบเต้า
แม่น ยอม
แบบรัก เมียรักส่ำใดก็รักส่ำกันกับเมีย
แม่น อืม เวลาเพิ่น ลูกว่า เออ ตอนที่แรกเนาะลูกว่าอยากได้ iPhone หั้นน่ะ แต่ว่าลูกก็มีเงิน เงินบ่พอหั้นน่ะ ความหมายน่ะเนาะ เงินบ่พอ
อืม
ที่จริงเงินหั้น เงินของลูกหั้นมันเป็นหกพัน
มีหกพันกว่า
ประมาณหกพันนี่แหละ
หกพัน
อืม
แต่ว่าตัว อ่า iPhone มื้อที่เราซื้อมันราคา ราคาเฉพาะเครื่องมันหมื่นแปดเนาะ
หมื่นแปดแปดร้อย
หมื่นแปดแปดร้อย
แม่น ทั้งหมดหั้นซื้อทั้งเคสทั้งหยังก็ประมาณสองหมื่นเอ็ดนี่แหละ
ก็ถ้าอยากให้ลูกได้เราก็ต้องเติมไปสักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่เนาะ
แม่น แม่น หมื่นสี่
รวมอุปกรณ์
แม่น
ให้แม่นบ่ ให้ได้
อืม ให้ได้ ซื้อให้ คือเงินหั้นลูกก็ออมเอาหั้นแหละ
ออม
อดออมเอา
อดออมคือไป
ยอม ยอมไปโรงเรียนบ่กิน บ่ซื้อบ่กินหั้นนะ อืม
ก็นี่ล่ะนี่
จน จนความเพิ่นอยากได้ iPhone น่ะ เพิ่นก็ยอม
คำนี้ล่ะ ผมก็เลยว่า เอ้อ
อืม
ป๊าด
กินข้าวกับน้ำ
กินข้าวกับน้ำ บ่ บ่ยอม อ่า เงินที่
บ่ยอมซื้อแนวกิน
ส่วนที่จะไปโรงเรียนเนี่ยบ่ยอมซื้อหยังกิน กิน ขอตั้งแต่ว่ามีข้าว กินข้าวกับน้ำ
อืม แม่น
โอ้ น้ำตาแทบไหลนะครับ ใน ใน คิดเบิ่งในความตั้งใจของเด็กน้อยที่ว่าในความอยากได้ของเขานะครับ
อืม แม่น
อะ ซื้อให้ซะ
ซื้อ ซื้อให้
ก็แล้วนะครับ
ก็คือ
ซื้อให้แล้วก็แล้ว
เออ ถ้าแม่น ถ้าแม่นผู้ทางพู้นน่ะ ผู้แม่ใหม่หั้นน่ะ คันแม่นคือจั่งเพิ่นคิดน่ะ เพิ่นก็ต้องมา อั่น ขอความช่วยเหลือนำเดะ <chuckles>
ขอความช่วยเหลือ
แม่น ขอความช่วยเหลือนำ ว่าให้ช่วยจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ ประมาณนี้น่ะ <chuckles> มัน มันต้องมีอยู่แล้วแบบนี้
เพิ่นก็ว่า เอ่อ ลูก
ลูกนำกัน
ใน ในความ ความของเพิ่นคือว่าลูกนำกันก็ต้อง
อืม
ช่วยกันออกตั่ว
ช่วยกัน
คนละครึ่งตั่วว่าซั้น
แม่น แม่น
อิหยังก็แล้วแต่นะครับ
อืม มีปีหนึ่งซื้อโทรศัพท์ให้น้องเมยค่ะ
อืม อ่า
ออกคือกัน แต่เขา
อ่า
เขายอมออกน้อย ให้บอกให้ข้อยออกหลายเดะ
แต่ว่าก็ซื้อพอ พอได้เล่นเนาะ อันนั้นประมาณสองสามพันนี่ล่ะ
แม่นพอได้เล่น
บ่แพงนะครับ
ประมาณสามพัน
แล้วบัดนี้คำว่า ข้อยถามเจ้าแหน่ คำว่า อ่า ลูกนำกันก็รับผิดชอบนำกันตั่วว่าซั้น
อืม
แล้วมันเป็นแบบนั้นบ่
มัน
เอ้า คันเอาก็คือ เอ้า ลูกอยากได้หยังออกเงินช่วย อ่า อ่า ออกเงินนั่น
ออกเงินช่วย
ออกเงินช่วยกันแม่นบ่เขาว่าจั่งซั้นบ่อันนั้นคือเขาเจ้า
อืม แม่น แม่น เขาเจ้าคิด
แล้วบัดนี้ในเวลาถ้าสมมุติว่า อ่า ถ้าฝ่ายข้อยเนี่ยจะซื้อหยังให้ลูกนี่ เจ้าเว้าจั่งซั้นอยู่บ่
บ่ บ่เคยเว้า
บ่คือกันแม่นบ่
บ่บ่ได้เว้า
อืออ่า นั้น อันนั้นคือบ่คือกัน
แม่น ก็คือเรา เราอยากซื้อเราก็ซื้อให้
อืม
เราบ่ต้องว่า เออ
คือบ่ได้รบกวนเขาเลย
บ่ได้รบกวน อันนี้คือจั่งมื้อนั้นซื้อรถเนาะ รถถีบไฟฟ้าเนาะ
อืม
มันก็บอก บอกว่า เออ ช่วย ช่วยนำกัน ช่วยก็ช่วย
เดี๋ยวรถ เรื่องรถถีบไฟฟ้าเดี๋ยวจะมาเว้าอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม อีกทีหนึ่ง
อันแล้วบาดนี้ เอ้า ถ้าว่าเป็นพ่อแม่นำกันรับผิดชอบนำกันแล้วบาดนี้
อืม
ข้อยอยากถามจุดหนึ่ง ข้อยคาใจอยู่เดะ
อืม อืม
ข้อยคาใจอยู่
อืม
ลูกอยู่นำพ่อ
อืม
ลูกนำพ่อกับแม่น้าเนาะ
อืม
อ่า เพิ่นได้ใช้แรงไผ ลูกได้ช่วยผู้ใดเฮ็ดเวียก
ก็ช่วยเขาหั้นแหละ
ช่วยตลอดเลย
ทุกทุกอย่าง บ่แม่นว่าแต่ อั่น อ่า เอาเครื่องย้ายออกร้านหั้นน่ะ เพิ่นขายเครื่องเสื้อผ้าเนาะ
อืม
ขายเครื่องเสื้อผ้า กลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็หุงข้าว ล้างถ้วยล้างชาม
อืม
ล้างถ้วยล้างชาม ตื่นเช้ามาก็หุงข้าวไว้ หุงข้าวไว้แล้วก็ไปตลาด ไปเปิดร้าน เปิดร้านแล้วแล้วก็ไปโรงเรียน
อืม อืม
นี่แหละสิ่งที่ลูกที่รับผิดชอบ
อืม
แล้วทีนี้เลาเว้ามาน่ะมันบ่แม่นว่าลูก ลูกขี้คร้านบ่เฮ็ดหยัง ใช้หยังบ่ได้ เอ้า
อืม
บัดนี้ใช้หยังบ่ได้แล้วผู้ใดเฮ็ดช่วยเจ้าแต่ละมื้อน่ะ ผู้ใดเปิดร้านช่วยเจ้า
อืม
แต่ข้อยก็อยากถามแบบนี้แหละ
อืม
ถามมันก็บ่มีความหมายดอก คนบ่มีความคิดเว้าแล้วมันก็เถียงนำเราคือเก่าหั้น
แล้วมีข้อหนึ่งที่ว่าข้อย ข้อยรู้สึก มีความรู้สึกว่ามันบ่ยุติธรรม
อืม
ที่เจ้าไป อ่า คือจั่งเราเว้ามาตอนแรกว่าจะกลับบ้านตั้งแต่เฉพาะ
อืม อืม อืม
ตอนที่ปิดเทอม
แม่น
ลูกปิดเทอม ลูกค่อย
แม่น
ลูกอยู่โรงเรียนยาว
แม่น
แม่กับลูกเขาค่อยจะได้อยู่นำกันจักระยะหนึ่ง
แม่น
แล้วบัดนี้เจ้ารับลูกไปอยู่
บ่พออาทิตย์
นั่นน่ะเป็นหยังคือจั่งบ่พออาทิตย์ คือจั่ง คือจั่งให้บ่ได้ในความสุขของแม่กับลูกอะ
นั่นล่ะ
คือให้น้อยแท้
ให้น้อย เขาอยากดึงมาไว้ เอามาใช้งาน ปานนั้นยังว่าลูกขี้คร้านบ่เฮ็ดหยังพู้นเดะ
แล้วอันนี้ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง อ่า ลูกอยู่นำพ่อเนาะ ก็แม่นล่ะก็อยู่หั้นก็อยู่หั้นกินหั้นล่ะเนาะ
แม่น
อยู่ไสก็เฮ็ดเวียกหั้นกินหั้นล่ะ
เฮ็ดเวียกเบิดล่ะ บ่แม่นว่าเขา
แล้วบัดนี้ปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งนี่ตลอดปีนี่ แม่กลับคืนไปหาลูกแค่ปีละหนึ่งครั้งที่ว่าจากจะอยู่กับลูกจัก อ่า ครึ่งเดือนหรือว่าจักเดือนหนึ่งแต่ว่าบ่ได้
แม่น บ่ได้ เขาบ่ให้
แม่ขอความอบอุ่นจากลูกจักเดือนหนึ่งนี่ในช่วงปิดเทอมบ่ได้นะครับ
อืม รู้ไหม ลูกมีความคิดอยู่เดะ ลูกก็คิดน้อยใจอยู่เดะ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าลูกบ่คิด แต่เพียงแต่เขาบ่เว้าซื่อซื่อนะเด็กน้อยน่ะ
อืม
เขาอดเอา เขาอดเอาซื่อซื่อ เขาบ่เว้า สิ่งที่เขาเฮ็ดมานี่ เขาก็อดเอา แล้วแต่หมู่เจ้าสิเว้าหยัง นี่แหละ ถามลูกแต่ละเทื่อน่ะ ลูกก็ว่าอดเอา บ่ต้องเว้าดอกว่าซั้น เว้ามันก็บ่มีความหมายหยัง
ก็
มีแต่ความอดทนอย่างเดียว
คือว่า มีแต่อด อดไปเรื่อยเรื่อยนะครับ ก็คือตอนนี้ลูกก็สิบห้าสิบหกปีแล้วนะ
แม่น
สิบห้าปีกับสิบหกปีนะครับ
แม่นลูกสาวก็ปีหน้าก็จบแล้ว ม. เจ็ดเนาะ
ปีหน้าจบ ก็รอว่าเรียน เรียนจบ แล้วบัดนี้สิบแปดปี
ก็แล้วแต่ลูกสิอยู่ไผอยู่ไส
สิบแปดปีเป็นการตัดสินใจของเด็กน้อยเองนะครับ ว่าเขาจะไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนั่นนี่นะครับ
อืม แม่น
เป็นตัวของตัวเองได้นะครับ
แม่น อันนี้เบิ่งแล้วมัน มัน มันบ่แม่นเนาะ เว้าเหมือนคือจั่ง อ่า ลูกบ่เฮ็ดหยังช่วย คือจั่งลูกนั่งท่ากินหั้นนะ ตามที่เลาเว้ามานะ
อืม อ่ะ ลางคนก็เว้าความจริงลางคนก็
อืม
ถ้าคำเว้านะครับมันมันบ่ได้ยากดอกคำเว้าออกปากซื่อๆ
แม่น
เว้าออกปากอืมถ้าเว้าออกมาตามความเป็นจริงเว้าเอ่อถนอมน้ำใจกันมันก็อีกรูปแบบหนึ่ง
อืม แม่น
ถ้าที่เว้าหาเรื่องหาใส่เรื่องใส่ความก็คือจั่งเบิ่งหนังหั้นล่ะมันจะมีพระเอกนางเอกกับมีตัวโกงนะครับ
อืม อืม แม่น
ฝ่ายตัวโกงจั่งใดก็ปากหวานก้นเปรี้ยวนะครับปากหวานก้นเปรี้ยวเป็นคนที่คบไม่ได้น่ะคือเอ่อ
อืม
ตัวโกงนะครับเฮ็ดจั่งใดก็โกงอยู่ดีดี
อืม
หาตั้งแต่เรื่องโกง
อืม
เพิ่นจั่งค่อยเอิ้นว่าตัวโกงส่วนพระเอกนางเอกอ่ะจะมีแต่ความอดทนและความดีนะครับแต่ในผลที่สุดความดีก็บังเกิดผลความดีจะมาคุ้มครองคนดีนะครับผม
อืม
ก็ระบายถือว่าระบาย
อืม
เอิ้นว่าระบายก็ได้ที่จริงก็บ่บ่ได้ตั้งใจว่าจะคุยเรื่องนี้ดอกสำหรับในคลิปของมินตาก็ถือว่าอ่า
คลิปคลิป
บางที่ก็ที่ส่วนมากก็จะมีแต่มินตาเว้าผู้เดียวนะครับมื้อนี้ก็มานั่งกินข้าวเว้ากันกับพ่อใหญ่คำวิทย์ในผมในฐานะผัวใหม่เล่านั่นล่ะนะครับเป็นผัวใหม่นะครับที่อยู่กันมาได้สามปีกว่าแล้วล่ะนะครับอ่าก็ในฐานะที่ว่าเออการที่อ่าคนที่ว่าบ่แม่นคนโสดเนาะ
อืม อืม อา
มีพ่อลูกพ่อเมียเป็นอาจจะเป็นฮ้างเป็นหม้ายเป็นฮ้างแล้วหย่าแล้วจั่งซี้จั่งค่อยไปเอาผัวใหม่
อืม
การที่เอาใหม่นะในประเด็นเนาะการที่ว่าเอาใหม่นี่ก่อนที่สิเอาก็ต้องคุยกันก่อนล่ะว่าเจ้าสิรับลูกข้อยได้บ่
อืม
ข้อยเป็นจั่งซั้นเดะข้อยบ่แม่นคนโสดเดะข้อยมีลูกเดะก
อืม
็เทิงสองฝ่ายรับกัน
อืม
ตกลงว่าเอ้อข้อยรับได้รับได้รับได้นะครับนั่นคือเป็นคำเว้าในขั้นตอนแรกแล้วทีนี้ในขั้นการที่ว่ามาอยู่นำกันบัดพอดีมาอยู่นำกันจริงๆแล้วนะครับมันบ่เป็นจั่งเว้านะครับ
อืม
มันบ่เป็นจั่งเว้า
เว้าเหมือนเลาเว้า คือปากเราอยากเว้าแบบใดเราก็เว้าไปเบิดหั้นนะ
แล้วก็อีกนะครับ ทางพู้นก็จะบ่คือทางผมเนาะ
อืม
ผมบ่ได้มีลูกใหม่กับมินตา
อืม
แต่ว่าทางพู้นผัดมีลูกใหม่นำกัน
มีลูกใหม่บัดนี้
นี่
บัดนี้เป็นลูกเก่าเป็นลูกชังบัดนี้
เป็นลูกรักลูกชังนะครับเลยมีลูกรักลูกชังเกิดขึ้นนะครับอ่ะเว้าไปหลายมันใหญ่
อืม อืม อืม
มันนะครับให้พี่น้องอ่าพิจารณาเอานะครับผมพิจารณาเอานะครับบ่ได้ใส่ร้ายป้ายสีแต่ว่าเราเว้าความจริงสู่ฟังนะครับ
เว้าความจริงเราก็ถามลูก ถามมันเป็นมาแนวใด แต่ว่าถามลูก ลูกบ่ยอมบอกเดะ แต่ว่าเขาบอกบ่ได้
บอกบ่ได้
เขาอดเอา มีแต่ความอดทนเอาหั้นน่ะ
อืม
คนนอกบ่รู้ดอก เพราะว่าคน คนในที่รู้ที่สุด เราต้องถาม
อืม
ถาม ถามแล้วเพิ่นก็บ่บอกบ่เว้า
อ่า แต่ แต่ก่อนก่อนนี่บอกอยู่
แต่ก่อนก่อนบอกอยู่บอกทั้งบอกทั้งไห้เดะ
บอกอยู่
ถามลูกน่ะ
บอก
เออ
บอกแล้วบาดนี้ทีนี้ อ่า ถ้าว่าในการคาดเดานะครับเป็นการคาดเดาก็คือว่า
อืม เป็นหยังมีหยังคือไปฟ้องแม่เจ้า
เออมึงมีหยังก็ไปบอก เออ ประมาณนี้ล่ะ ก็คืออันนี้เป็นการคาดเดา
อืม
บ่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือไม่เนาะ
เป็น เขาเว้าอยู่แล้ว
แต่ว่า แต่ว่าช่วงหลังนี่ลูกไม่ยอมพูด
อืม
เว้าอิหยังบ่ บ่ยอมปากบ่ยอมบอกก็มีได้อย่างเดียวก็คือร้องไห้ เพราะว่ายุคซุมื้อนี้โซเชียลมันถึงกันนะครับ โทรศัพท์เราก็วิดีโอคอลคุยกันได้ตลอดทุกวันนั่นแหละ
อืม แม่น
ก็แม่ก็บ่ได้ว่ามาอยู่เมืองไทย บ่แม่นว่าสิปะลูกถิ้มลูก
อืม
ไปตั้งแต่เจ้าของมีความสุขม่วนซื่นแต่เจ้าของบ่แม่นนะครับ
แม่น แม่นแม่นแม่นลางคนก็ว่าเว้าให้มินตาแบบนั้นก็มีเนาะ เออ เจ้าได้ไปอยู่เมืองไทยแล้วถิ้มลูกว่าซั้นบ่ จั่งซั้น ประมาณนี้นะ มี เห็นอยู่ แต่บ่เว้า <chuckles>
อือ ก็มี มีแล้วก็คิด แม่นแม่นบ่เว้าก็คิด
แม่น
คิดนั่นล่ะเนาะ
แม่น
มีความสุขแต่เจ้าของเนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้
แต่อันนี้เราก็คือว่าแหละ เราช่วงพักโรงเรียนไปแต่ละเทื่อก็เบิ่งดูสภาพดู ได้อยู่นำลูกจักมื้อ
น่ะ ได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง
คิดแค่นี้ก็รู้แล้วล่ะ
ได้ ได้อยู่นำลูกอาทิตย์หนึ่งก็ลูกก็เทิงร้องเทิงไห้เทิงเมือ
อืม
ก็อย่างนั้นล่ะเนาะ อ่า ทางพู้นก็ อ่า บ่เอาลูกเมือก็บ่ได้
อืม
เดี๋ยวเมียสิด่า
<chuckles>
<laughs> เอ้า
เอาไว้ส่ำนี้เนาะ
บ่บ่ได้ว่าให้เขาเจ้าดอกเนาะ ก็คือความคิดซื่อซื่อนั่นล่ะเนาะ
ความคิด คิดมันก็แม่นอยู่แล้ว
อืม เอ้า คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสำหรับมื้อนี้กิน
เจอกันคลิปหน้าเนาะ
อ่า กินกันคลิปต่อไปจั่งค่อยมาคุยกันใหม่เนาะสวัสดีครับ
แม่น สบายดี